สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมตลาดน้ำอัมพวานะฮะแต่ว่าเราก็ได้รายละเอียดบางส่วนบางเรื่องนะฮะแต่ว่าบรรยากาศนั้นก็คือเรามาผิดวันนะฮะไม่มีนักท่องเที่ยวสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็สามารถที่จะไปเยี่ยมชมนะครับบริเวณตลาดน้ำอัมพวาได้นะฮะเดี๋ยวจะมีลานจอดรถนะครับอยู่บริเวณหน้าโรงพักนะฮะหน้าโรงพักนะครับ แล้วก็จะมี สะพานสำหรับ เดินชมบรรยากาศนะฮะแต่ว่าอันนี้เรามาดูคร่าวๆนะครับอันนี้นะครับตลาดน้ำอัมพวานะครับ
ตลาดน้ำอัมพวา
มีอะไรตลาด มี
ตอนนี้
มีน้ำ
มีน้ำครับเรือ
มีเรือ
ครับ
เรือหางยาวหางสั้น
ตลาดน้ำอัมพวา
ตลาดน้ำอัมพวานะฮะจะมีนักท่องเที่ยวเยอะในในช่วงวันหยุดนะครับถ้าเป็นวันธรรมดาอย่างเงี้ยเนี่ยก็จะไม่มีนักท่องเที่ยวนะฮะ ซึ่งมีมีเนี่ยแต่มีน้อยมากนะครับ บรรยากาศก็จะ
อืม
รู้สึกจะสงบนิดนึงนะฮะถ้ามีนักท่องเที่ยวนี่ก็จะบรรยากาศก็จะไปอีกแบบหนึ่งนะฮะจะมี ทั้งไทยและต่างประเทศนะครับมาเที่ยวกันนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นทางเข้านะครับเราจะเดินไปณจุดที่ ข้ามสะพานนะครับอันนี้เป็นสะพาน ที่ทุกท่านมาถ่ายรูปนะครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นช่วงกลางคืนนะฮะอันนี้จะเห็นว่ามีการติดไฟไว้นะครับ
วันธรรมดาก็จะเงียบๆหน่อย
ปกตินักท่องเที่ยวจะเยอะนะครับเต็มสะพานเลยนะครับเพราะว่ามาถ่ายรูปนะครับแต่อันนี้ก็จะ เป็นบรรยากาศแบบนี้เลยนะฮะ
ไงมา
ก็ใครที่จะไปนะครับแนะนำให้ไปช่วงวันหยุดนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์นะฮะ
ตลาดน้ำมันต้องเสาร์ วันธรรมดาเงียบ เสาร์อาทิตย์เทศกาลเนี่ยสะพานนี้แน่นหมดอ่ะ เงียบเหลือเกิน ส่วนมากจะเป็นวันเสาร์กับวันอาทิตย์
เดี๋ยวเราไปหาซื้ออะไรสักอย่าง
คาเฟ่ นี่ก็ร้านกาแฟป่ะ
ชิมก่อนได้ครับ
อ้าวนี่ครับขอบคุณครับ
เอาเลย กล่องละ กล่องอะไรครับ
กล่องละยี่สิบพี่มีสิบหน้าขนมหน้า ขนมพระจ้ะ มีหลายหน้าจ้ะแต่ถ้าพี่ไม่ชอบแบบมีหน้าก็มีตัวเนื้อขนมเปล่าๆแบบที่ชิมก็มี
อืม เอาสัก
อย่างนั้นซื้อไปฝากซื้อฝากแม่นะ
กล่อง สองกล่องนะ
พี่ส่งไปรับที่สามนะสามเก้าสิบบาท แถมถุงผ้าใบหนึ่ง เอากล้องได้ก่อนจ้ะ
ได้
ของแช่ตู้เย็นอยู่ต่อได้อีกห้าวันรับกี่กล่อง
สามกล่องใช่ไหม
สามร้อยสามสิบบาทนะ เอาแบบไหนดีคะมันมีแบบไม่มีหน้าแล้วก็
เอาปนกันครับ
คือมีแต่หน้ารวมหมด
ปนกันรวม
เอาปน เอานี้กล่องหนึ่งนะ
ครับ
ขออนุญาตเข้าไปข้างในนะพี่
กล่องหนึ่งหน้ามันเหมือนกันหมดไหม
อันนี้พี่ให้หนูโรยน้ำตาลทรายใช่ไหม
ครับ โรยครึ่งหนึ่งนะ
ฟองน้
ห้าชิ้น
นี่ก็แถมถุงผ้า
ำดิ ซื้อกี่กล่องแถมถุงผ้า
สามกล่อง
ของฝากจากตลาดน้ำอัมพวาบ้านเลขที่ห้า
สามกล่อง แถมถุงผ้า ถ้าหกกล่องก็แถมถุงผ้า
เอาถามกล่องดีกว่า
ที่บ้านมีไม้จิ้มฟันใช้ไหม
อันนี้ไปดิ
ซื้อมือสองได้
ฟรีพี่ไม่คิดเงิน
เก็บเก็บได้เป็นคุขนาดนี้เลยนะ
ข้างล่างมันมีดินจ้ะ
อ๋อ
มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรอก
พี่ไม่รู้เรื่องอะไร
แต่
อันนี้
เลย
มันเปิดทุกวันไงมันก็เลยก็ทิ้งไปบ้างแล้วนะ
นี่เอาไว้แจกนะครับ
แต่ว่าในเขาไม่ให้ดูว่าเอ้ยมีมีการชิมเยอะอะไรเงี้ย
ใช่ใช่แต่ว่าข้างล่างดินเยอะแยะเลย
เหมือนร้านน้ำที่ที่ตลาดอะ เอาถุงพลาสติกใส่ลงใส่ไว้
หนูติดเทปไปให้แล้วมันติดไม่สนิทอ่ะ
ของ อะไรขนมฟองน้ำ
จะเวลาเราไปฝากเขาเนี่ยเราแกะฝากคนละชิ้นก็พอ
เดี๋ยวเอา
จะได้หลายคน
กระเป๋าเราเก็บไว้ใช่ไหม
กระเป๋าเราเก็บไว้
อืม ใครจะมานั่งเรือก็มาตรงนี้ได้เลยนะครับไหว้พระห้าวัดเก้าวัด รอบเกาะอัมพวา
แค่วัดแรกๆก็ร้อนจะแย่นะ
เข้าไม่ได้ <laughs> ห้าวัด
วัดที่เจ็ดวัดที่แปดนี่แย่เลย
นั่งเรือไหว้พระฮะ
วัดวันที่เก้าขาอ่อนเลย
ห้าวัดนี่ห้าร้อยบาทนะฮะ ปิดทองไหว้พระเก้าวัด
อืม
เก้าร้อยเก้าสิบไม่แพงนะฮะ
แข่งล้อ
คุ้ม
แต่วันเวลาผมว่ามันมันร้อนไงผมก็เลยไม่นั่ง
ต้องนั่งตอนเย็นๆใช่ไหมฮะ
จะกลับแล้ว เมื่อวานนี้วางแผนผิดไปหน่อย
แต่วัน วันเสาร์อาทิตย์นี่คือแน่นเลย
ถ้าไหว้พระต้องมาช่วงเช้า
คน อืมมันจะไม่ร้อนนะ
ไม่ค่อยร้อน
ครับ
เพื่อนแกขับเรือ โทรไปติดต่อสองวันแล้วติดต่อไม่ได้เลยไม่ได้นั่งเลย
ไม่ได้นั่งเลย
รู้งี้มานี่แต่แรก
<laughs> เออวัน ธรรมดาก็จะแบบประมาณนี้ใช่ไหมอืม
เรา
เดินตามริมนี้ได้ถ้าวันธรรมดาไอ้วันเสาร์อาทิตย์นะ
วันธรรมดาได้เดินไม่ได้แล้ว
การเรากลับกลับนู่นก่อนแล้วค่อยมาใหม่นะ
โอ้
เงียบเนี่ยอย่างสะพานเนี้ย ปกติเสาร์อาทิตย์นี่คนแน่นเลย
ก็จะมีเรือให้เช่านะครับนะฮะใครที่จะไปนั่ง เรือแล้วก็ไปไหว้พระนะครับก็สามารถที่จะเช่าบริการ
แดนไม่ดีเดินยาก
เอา
ได้นะครับ
สบายโล่ง
แต่ผมชอบนะส่วนมากจะมีพวก
ชอบอ่ะ
เกาหลีพวกญี่ปุ่นอะไรมาเดิน
ญี่ปุ่นเกาหลีนะ นอกจากลาวกับพม่าพี่ยังเอาเกาหลีด้วยเหรอ
ครับ <laughs> เอาละ
เริ่มแล้ว
ส่วนนี้เป็นร้านนะครับจำหน่ายโปสการ์ดนะครับซึ่งปัจจุบันก็น้อยนะฮะที่จะมีร้านจำหน่ายสินค้าแบบนี้นะครับเพราะเนื่องจากว่า มีการถ่ายภาพแล้วก็ถ่ายวิดีโอนะฮะจะเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ใช้มือถือนะครับ ก็เป็น ร้านที่จำหน่ายโปสการ์ดนะครับหนังสือพิมพ์นะฮะ ก็เป็นร้านเก่าแก่นะครับอย่างรูปโปสการ์ดนี่ก็คุณตาบอกว่าเป็นตั้งแต่สมัยรุ่นลูกนะครับถ่ายไว้นะฮะแล้วก็อัดมาไว้จำหน่ายนะครับอันนี้ผมขออนุญาตปิดเสียงนะครับเพราะว่า ถึงเปิดเสียงก็ไม่ได้ยินนะครับเพราะว่าเป็น งาน ไหว้เจ้าพ่อกวนอูนะฮะเจ้าพ่อกวนอูซึ่งก็ได้ข้อมูลบางส่วนจากคุณตานะครับที่จำหน่าย สินค้าตรงนี้นะฮะอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของเทพเจ้ากวนอูว่าทำไม ที่นี่ถึง สักการะกราบไหว้บูชาเจ้าพ่อกวนอูกันนะฮะ ก็ซื้อสินค้านะครับ ซื้อสินค้าเป็นหนังสือพิมพ์นะฮะ หนังสือพิมพ์แล้วก็โปสการ์ดนะครับ ซื้อเป็นของที่ระลึกนะฮะ ก็แล้วแต่ว่าท่านใดไปก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นการเก็บภาพนะครับ แต่อันนี้ผมก็จะซื้อไปแล้วก็ไปใส่กรอบเพื่อที่จะเอาไว้ประดับร้านนะฮะ ร้านกาแฟนะครับ ก็ นิดๆหน่อยๆนะครับ อุดหนุนคุณตาด้วยนะครับ แล้วก็จะได้สอบถามข้อมูลบางส่วนบางเรื่องที่เกี่ยวกับ อัมพวานะครับ เพราะคุณตานี่อายุ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ กว่าปีนะ เจ็ดสิบสาม นะฮะ เท่าที่สอบถามดูนะครับ ก็เป็นร้านเก่าแก่นะครับ ทราบว่า เป็นร้านที่เมื่อสมัยก่อนนี่รับปักผ้านะครับ เย็บผ้านะฮะ แต่เดี๋ยวนี้ก็เป็นร้านจำหน่ายของที่ระลึกไปแล้วนะครับ ก็ เวลาเปลี่ยนคนเปลี่ยนนะฮะ เดี๋ยวนี้โทรศัพท์ก็ดีกล้องก็ดีเยอะมากนะฮะ ก็ใช้วิธีการถ่ายแล้วก็เก็บภาพลงโซเชียลนะครับ ก็สามารถที่จะ อวดกันได้แบบ ปัจจุบันทันด่วนนะครับ ไม่เหมือนสมัยก่อนนะฮะ ซึ่งต้อง ใช้เวลานำภาพเนี่ยที่ถ่ายเนี่ยไปล้างแล้วก็อาจเป็นรูปใส่เป็นอัลบั้มออกมานะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องนะฮะ เดี๋ยวนี้สามารถที่จะนำไปลงโซเชียลแล้วก็สามารถที่จะค้นหาแล้วก็เปิดดูได้เลยนะฮะ สำหรับยุคใหม่นะครับ แต่อันนี้ก็ยังคงความ เป็นเอกลักษณ์นะครับ สำหรับ สมัย ใหม่นี้ก็ยังมีร้านร้านดั้งเดิมอยู่นะฮะ คุณตาก็อายุมากแล้วก็ก็ไม่ได้มี แนวทางในการที่จะไป ประกอบอาชีพอย่างอื่นนะครับ เปิดเพื่อที่จะจำหน่ายแล้วก็ขายสินค้าของฝาก ที่เป็นในเรื่องของโปสการ์ดแล้วก็หนังสือพิมพ์นะครับ หนังสือพิมพ์นี้ก็จะจริงๆก็ยังมีจำหน่ายอยู่บ้างนะครับ แต่ก็น้อยน้อยแล้วนะฮะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่นี่ใช้วิธีการดูคลิปวิดีโอนะครับ ผ่านทางช่องทางต่างๆ ทาง Facebook ก็ดี ทาง YouTube ก็ดี หรือแม้กระทั่ง TikTok นะฮะ ก็จะเป็น ช่องทางต่างๆที่ ทุกท่านได้ได้เจอกันนะครับ โดยเฉพาะ สิงโทรศัพท์ทั้งหลายแหล่นะครับ ก็ใช้เวลาอยู่กับส่วนนี้เลยนะฮะ ก็อุดหนุนกันไปนะครับนะฮะ ก็เวลาเราไปที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ ผมไปที่ไหนผมก็จะ ซื้อนะครับ แล้วก็อุดหนุนนะครับ แต่ละที่ไปนะฮะ ซื้อเป็นของที่ระลึกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำไปใส่กรอบนะฮะ ใส่กรอบแล้วก็ห้อย ประดับร้านอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นบรรยากาศในร้านนะครับ ก็จะมี อีกส่วนหนึ่งเดี๋ยวพอเดินออกไปเนี่ยนะครับ ก็จะมี ในส่วนของ การกราบไหว้งานประเพณีกราบไหว้เจ้าพ่อกวนอูนะครับ ซึ่งจริงๆเสียงมันดังมากนะครับ เสียงที่ที่เปิดในงานเนี่ยนะครับ ผมก็เลยขออนุญาตปิดเสียงไว้ เพราะว่าถึงตอนคุยเนี่ยก็คุยไม่รู้เรื่องเลยนะฮะ ไม่ได้ยินเลยนะครับ
มีหลวงพ่อเปิ่น
สี่พันห้าเพิ่มมาบาท
เก้าร้อย กรอบ
อันนี้คุณตาจะอธิบายนะครับเกี่ยวกับว่าทำไมที่นี่ถึงสักการะบูชาเจ้าพ่อกวนอูนะครับเนื่องจากว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ผมก็ไม่ทราบรายละเอียดมากนะครับว่าปีไหนนะครับมีไฟไหม้นะครับสำนักงานเทศบาลนะครับซึ่งเมื่อก่อนก็ยังไม่ได้เป็นสำนักงานเทศบาลนะฮะแล้วเหมือนมีเจ้าพ่อกวนอูเนี่ยปกปักรักษานะครับ เหมือนพัดนะครับพัดหรือโบกมือเนี่ยนะฮะให้ไฟเนี่ยไม่ไม่ลุกลามนะครับซึ่งก็ ก็ไหม้จำนวนสองครั้งนะครับไหม้มาถึงร้านคุณตาคุณตาบอกว่ามีคนเห็นเทพเจ้ากวนอูเนี่ยโบกมือนะครับไม่ให้ไฟไหม้ร้านคุณตานะครับก็อธิบายให้ฟังนะฮะก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆนะครับที่ผมได้ข้อมูลมาแต่ว่าก็คือเสียงมันดังนะฮะเราก็เลยไม่ได้รายละเอียดมากนะครับเพราะว่าไม่ได้คิดว่าคุณตาจะจะจะเล่าให้ฟังนะครับเกี่ยวกับว่าทำไมที่นี่ถึงสักการะกราบไหว้บูชาเนี่ยเจ้าพ่อกวนอูนะฮะก็จะเป็นงานประเพณีนะครับมีงานประเพณีแบบเนี้ยทุกปีนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเรื่องของความเชื่อความศรัทธานะครับก็อันนี้ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพราะว่า เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ละเหตุการณ์นะฮะ ซึ่งก็มีสองปีที่ไฟไหม้ทั้งสองสองรอบนะครับนี่นะฮะ
กราบไหว้เจ้าพ่อกวนอู เป็นท่าน ปกปักรักษาคนอัมพวา
ก็เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจนะฮะสำหรับผู้ที่อยู่อาศัยในอัมพวานะครับตลาดน้ำอัมพวาของเราเนี่ยนะฮะก็ใครที่มีโอกาสนะครับสามารถไปเที่ยวแล้วก็ไปกราบไหว้สักการะบูชานะครับเจ้าพ่อกวนอูกันได้นะฮะ ก็จะมีอันนี้เป็นช่วงงานประเพณีนะครับนะฮะอันนี้ช่วงกลางวันนะครับคุณตาก็เล่าให้ฟังนะฮะผมก็เก็บข้อมูลไปแต่ว่า ตอนเล่าเนี่ยเสียงมันจะดังนะดังเป็นเสียงดนตรีนะครับก็จะมีบางช่วงที่ผมเปิดให้ได้ยินอยู่ก็ ก็ประมาณนั้นเลยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็น อีก สถานที่ท่องเที่ยวนะครับคือตลาดน้ำอัมพวานะครับที่ใครที่จะมีโอกาสนะครับโอกาสได้มาเที่ยวแล้วก็มา
นี่แหละร้านเนี้ย ผมจำได้เด็กๆอ่ะเขาจะมักเอาเสื้อมาปัก ร้านสีอัมพวา เสื้อ
ซื้อสินค้านะครับเป็นสินค้าของฝาก
ปักรายชื่อปักเนี่ย
สมัยก่อน
ต่างๆนะครับ
ตอนนี้เรา
ซึ่งร้านเนี้ยเสี่ยบรรลือบอกว่าเป็นร้านที่เคยมาปักเสื้อนะครับนำเสื้อผ้าของ
ที่ร้านอยู่ก็สมัยคุณพ่อแต่ตอนนี้พ่ออยู่ก็อายุร้อยสิบ
ลูกๆนะครับมาปัก ชื่อเพื่อที่จะ
อืม
ในใส่ไปโรงเรียนนะฮะก็เป็นร้านเก่าแก่ร้านดั้งเดิมนะครับแต่ว่าอันนี้วัฒนธรรมก็เปลี่ยนไปเป็นเป็นในเรื่องของตลาดน้ำแล้วนะฮะก็เลยต้องเปลี่ยนสินค้ามาเป็น
นี่ก็ตอนนี้ เทศบาลนี่เขา เดิมทีเดียวเทศบาลนี่เขาฉลองแปดสิบสองปีเมื่อเมื่อปีที่แล้ว
สินค้าของฝากซะส่วนใหญ่นะครับแต่ก็ อีกอย่างหนึ่งคุณตาก็อายุมากแล้วนะฮะนะครับ ก็เปิดร้านมานี่ก็น่าจะหลายสิบปีนะฮะ
เทศบาลอัมพวาครับ
นะครับตั้งแต่ สมัยรุ่นคุณพ่อของคุณตาอีกทีนึงก็ว่าได้นะครับ ยาวเลยนะฮะ ก็เป็น ความเชื่อแล้วก็เป็นแหล่งเที่ยวนะครับ แหล่งเที่ยวที่อยากจะแนะนำให้ทุกท่าน ถ้ามีโอกาสนะครับไป จากสมุทรสาครนะครับก็ไปเที่ยวอัมพวากันได้นะครับ ซึ่งจะเป็นจุดที่ ตื่นตาตื่นใจสำหรับบางท่านที่ชอบชื่นชอบในเรื่องของการเดิน ตลาดน้ำนะครับ ก็จะมีเรือให้เช่านะครับแล้วมีร้านของฝากนะครับ เรือให้เช่านี่ก็ ไปไหว้สักการะ ไหว้บูชาพระอะไร
โอเคครับขอบคุณครับ
ก็แล้วแต่ที่ที่เป็นในเรื่อง
กลับแล้วครับ
ครับ
ของ
ถือว่าได้ข้อมูลเยอะเลย
ความเชื่อความศรัทธาของแต่ละบุคคลนะครับ อันนี้เราก็จะเดินทางกลับนะครับ ก็ต้องขอบคุณคุณตาด้วยนะฮะ เนื่องจากว่าก็จริงๆไม่ได้ตั้งหลักที่จะไปถ่ายนะครับ ถ่ายเก็บข้อมูล แต่ว่าคุณตามาคุยด้วย แล้วก็เล่าให้ฟังว่าทำไมมีการไหว้สักการะบูชาเจ้าพ่อกวนอูนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและผู้จะทำคลิปด้วยนะครับ แล้วเราก็จะเดินทางกลับจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ตอนพระอาทิตย์กำลังตก
อำเภอหล่มเก่านะฮะ อันนี้ตัดผ่าน ตัว
อืม
กรุงเทพมหานครกันเลยทีเดียวนะครับนะครับ
เฮ้ย
ก็เป็นเส้นทางอีก
เทพเมืองฟ้าหมอน
อีกบรรยากาศหนึ่งที่จะให้ท่านได้ชมนะครับ
ลง แน่นปึ๊กเลย
ใครอยากมามาได้นะครับ แต่ผมคน